หลังจากเสร็จงานศพแล้วก็กลับมาสู้ชีวิตกันต่อนะครับ มากรุงเทพเมืองแห่งโอกาส จะได้เงินเยอะต้องมาทำงานกรุงเทพ อันนี้จะเป็นโรงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กนะครับ หนังสัปเหร่อก็ยังน่าจะยังฉายอยู่ ผมก็ได้ไปสัมภาษณ์ชีวิตสัปเหร่อตัวจริงมาให้ เพื่อนๆหรือผู้ติดตามช่องของผมได้ดูแล้ว ตอนนี้เรามาดูชีวิต ของคนค้าขายข้างทาง นะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นคน E-Saan บ้านเดียวกันเนี่ยเห็นไหม เสื้อผ้า ก็หน้าหนาวก็นั่นแหละ มีอะไรบ้างเนี่ยอ๋อเครื่องเครื่องเครื่องสำอาง ก็ทำมาหากินกันไปนะครับ ไม่หากินก็ไม่มีใครหาให้เรากิน